ย่องเข้าไป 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 เจอไหมล่ะ ฮะ เจอไหมล่ะ ย่องเข้าไป มาทำอะไรลูก มาดักจับตัวอะไร หืม ก็มาดักจับตัวอะไร ฮะ มันมีไหม หืม ส่อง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 หา มีมาไหมนะ มีออกมาไหมนะ มองหาเข้าไป อันนี้ทำอะไรอ่ะเนี่ยฮะ อันนี้ทำอะไร อันนี้ก็เดินตามต้อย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 เนี่ย อ้าว เกินผู้เป็นนักล่า นางจ้องครับ จ้องหาครับ <laughs> อุ้ย มีไหมน่ะข้างบนน่ะ ฮะ มันมีตัวอะไรไหมน่ะ ฮะ มันมีตัวอะไรไหมลูก หืม มันไม่มีตัวอะไรแล้ว เข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านไปกินข้าวดีกว่าปะ ปะ มันไม่มีตัวอะไรแล้วลูก มันไม่มีตัวอะไรแล้ว หนูจะมาดักจับอะไรเนี่ย หืม นั่น ไฟดับแล้ว ไว้